สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านที่เข้ามารับชม Nimda Variety Channel นะคะ วันนี้เรามาอัปเดตโครงการแลนด์บริดจ์จากชุมพรไประนองกันบ้างนะคะ ซึ่งตอนนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมเองก็สั่งกำชับให้โครงการแลนด์บริดจ์เนี่ยมีประสิทธิภาพโดยเฉพาะการดูค่า อี ไอ อาร์ อาร์ นะคะ ซึ่งตอนนี้ก็ชี้ไปที่ท่าเรือสิงคโปร์เพื่อเปรียบเทียบประสิทธิภาพการบริหารค่ะ โดยก็มีการแนะกำหนดคุณสมบัติเอกชนต้องมี partner ครบ ไม่ว่าจะเป็นทั้งการรับเหมาท่าเรือสายเรือแหล่งเงิน ซึ่งคาดว่าคณะรัฐมนตรีนะคะจะลุยโรดโชว์ได้ในต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ เดี๋ยวรายละเอียดจะเป็นอย่างไรเรามาฟังอัปเดตไปพร้อมๆกันค่ะ นายศักดิ์สยามชิดชอบนะคะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม ก็ได้เปิดเผยถึงความคืบหน้าโครงการสะพานเศรษฐกิจเชื่อมฝั่งทะเลอ่าวไทยอันดามันหรือว่าแลนด์บริดจ์ค่ะ จากชุมพรไประนอง ซึ่งขณะนี้นะคะ สำนักงานนโยบายและแผนการขนส่งจราจรหรือว่าสนขนะคะ ก็ได้ศึกษาความเหมาะสมเบื้องต้น และตัวเลขการลงทุนความคุ้มค่าต่างๆเสร็จแล้ว โดยกระทรวงคมนาคมเองนะคะ ก็ได้เน้นย้ำให้ผลการศึกษาที่ได้เนี่ยต้องสามารถนำไปปฏิบัติได้จริง ตัวเลขต่างๆเนี่ยต้องอยู่บนข้อเท็จจริง โดยนำแนวทางการพัฒนาท่าเรือของประเทศสิงคโปร์มาเปรียบเทียบนะคะ โดยพบว่าสิงคโปร์เองเนี่ยก่อสร้างท่าเรือมีการถมทะเลออกไป สิบสาม ตารางกิโลเมตร โดยใช้ระยะเวลาก่อสร้างเพียง สาม ปีเท่านั้น นอกจากนี้นะคะ ก็ให้พิจารณาระยะเวลาก่อสร้างผูกรวมให้อยู่ในอายุสัมปทานร่วมลงทุนด้วย เพื่อเป็นการเร่งรัดการก่อสร้างให้แล้วเสร็จในเวลาที่กำหนดนะคะ ไม่ให้เกิดความล่าช้าเหมือนหลายโครงการในอดีต โดยมีเป้าหมายให้เริ่มก่อสร้างในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ขณะนี้นะคะ ปลัดกระทรวงคมนาคมกำลังดูรายละเอียดการศึกษาเบื้องต้น โดยเฉพาะตัวเลขต่างๆที่ต้องมีความเหมาะสมและการลงทุนไม่สูงจนเกินไป เพราะว่าอาจจะส่งผลให้ผลตอบแทนด้านเศรษฐกิจหรือ อี ไอ อาร์ อาร์ ต่ำไม่จูงใจ ขณะที่ข้อมูลท่าเรือขนาดใหญ่ของสิงคโปร์มีการบริหารจัดการที่ประสบความสำเร็จ พบว่าในการคัดเลือกผู้ลงทุนกำหนดเงื่อนไขใน อาร์ เอฟ พี ด้านคุณสมบัติโดยให้เอกชนรวมกลุ่มกันก่อนยื่นข้อเสนอ และต้องมี partner ที่เป็นบริษัทก่อสร้าง บริษัทบริหารจัดการท่าเรือ สายการเดินเรือ สถาบันการเงิน ร่วมในกลุ่ม เนื่องจากต้องการกลุ่มผู้ลงทุนที่มีขีดความสามารถ และความพร้อมตั้งแต่เรื่องการก่อสร้างบริหารให้บริการ และมีความเชี่ยวชาญด้านการตลาดด้วยค่ะ นอกจากนี้นะคะ ก็กำลังพิจารณาที่จะเพิ่มบริษัทด้านสิ่งแวดล้อมเข้าไป เพื่อให้ครอบคลุมสมบูรณ์ทุกด้านนั่นเองค่ะ โดยนายศักดิ์สยามชิดชอบนะคะได้กล่าวว่าจะเสนอคณะรัฐมนตรีหรือว่าครม.พิจารณาอนุมัติในหลักการโครงการแลนด์บริดจ์ในปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ค่ะและหลังจากนี้ก็จะดำเนินการโรดโชว์กับนักลงทุนต่างชาติต่อไปซึ่งขณะนี้มีบริษัทผู้ประกอบการสายการเดินเรือรายใหญ่ของโลกให้ความสนใจในการเข้ามาลงทุนนะคะส่วนการจัดตั้งหน่วยงานพัฒนาระเบียงเศรษฐกิจภาคใต้และการร่วมพระราชบัญญัติเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษภาคใต้หรือ เอส อี ซี หรือว่าพรบ เอส อี ซี นะคะคาดว่าคงจะต้องรอรัฐบาลหน้ามาขับเคลื่อนต่อซึ่งเป้าหมายของ Land Bridge จะเป็นเกตเวย์เชื่อมโยงฝั่งอันดามันกับฝั่งอ่าวไทยและก็ อี อี ซี ด้วยค่ะซึ่งปัจจุบันนะคะขีดความสามารถในการรองรับสินค้าของ อี อี ซี ก็ยังไม่เต็มประสิทธิภาพทางด้านนายปัญญาชูพานิชนะคะผู้อำนวยการสนข.ได้กล่าวว่าตามแผนงานการศึกษาความเหมาะสมออกแบบเบื้องต้นประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อมและวิเคราะห์รูปแบบโมเดลการพัฒนาด้านการลงทุนหรือว่า Business Development Model โครงการ Land Bridge นั้นสนข.จะสรุปข้อมูลเบื้องต้นรูปแบบที่เหมาะสมความคุ้มค่าความคุ้มทุนนำเสนอรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมค่ะเพื่อจะได้นำเสนอครม.ขออนุมัติในหลักการนอกจากนี้นะคะก็ยังมีการศึกษาแนวทางในการจัดทำร่างพระราชบัญญัติเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษภาคใต้หรือว่าพรบ เอส อี ซี โดยจะจัดตั้งสำนักงานคณะกรรมการนโยบาย เอส อี ซี เพื่อเพื่อเป็นหน่วยงานในการพัฒนาระเบียงเศรษฐกิจภาคใต้ในลักษณะเดียวกับพระราชบัญญัติเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกหรือว่าพรบ อี อี ซี ที่ใช้ขับเคลื่อนโครงการเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกหรือ อี อี ซี ค่ะในส่วนของพรบ เอส อี ซี นะคะจะมีรายละเอียดเพิ่มเติมจากพรบ อี อี ซี เนื่องจากว่าแนวทางในการพัฒนาโครงการ Land Bridge จะรวมแพ็กเกจการลงทุนระบบโลจิสติกทั้งหมดเป็นโครงการเดียวกันทั้งท่าเรือ มอเตอร์เวย์ ระบบราง ระบบขนส่งทางท่อซึ่งเชื่อว่าจะทำให้สามารถวางแผนการลงทุนได้ดีกว่าและก็ทำให้เกิดความคุ้มค่าในการลงทุนและก็จูงใจในการร่วมประมูลมากยิ่งขึ้นค่ะ ตามรายงานข่าวระบุนะคะว่าขณะนี้การศึกษาโครงการแลนด์บริดจ์ได้มีกรอบแนวทางเบื้องต้นแล้วเช่นการคัดเลือกพื้นที่ก่อสร้างท่าเรือฝั่งอันดามันจังหวัดระนองคือพื้นที่แหลมอ่าวอ่างนะคะและก็ฝั่งอ่าวไทยอยู่ที่จังหวัดชุมพรก็คือพื้นที่แหลมริ่วแนวเส้นทางรถไฟและมอเตอร์เวย์รวมถึงการลงพื้นที่ให้ข้อมูลทำความเข้าใจประชาชนมาโดยตลอด รวมถึงได้มีการลงพื้นที่ให้ข้อมูลเพื่อทำความเข้าใจกับประชาชนค่ะโดยคาดว่าในเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะคะจะสามารถสรุปร่างกรอบแนวคิดเบื้องต้นของโครงการทั้งหมดนำเสนอต่อรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมพิจารณาและก็เพื่อนำเสนอครม.ให้ความเห็นชอบในหลักการต่อไปค่ะ โดยตอนนี้นะคะ สนข.เองก็เร่งประมวลผลการศึกษาแนวคิดโครงการทั้งหมด องค์ประกอบความคุ้มค่าความคุ้มทุนและก็แผนงาน รวมถึงแนวทางที่ต้องจัดทำร่างพรบ เอส อี ซี ด้วยค่ะ ซึ่งหากครม.นะคะให้ความเห็นชอบในหลักการ คาดว่าก็จะเริ่มการรถโชนโครงการได้ในช่วงไตรมาสที่หนึ่งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะโดยก็จะเป็นการเปิดรับฟังความคิดเห็นจากนักลงทุนต่างชาติ เพื่อนำมาประกอบการศึกษารายละเอียดการลงทุน และก็การจัดทำร่างพรบ เอส อี ซี นะคะ ซึ่งคาดว่าจัดทำร่างพรบ เอส อี ซี จะสรุปการศึกษาออกแบบเบื้องต้น ประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อม จัดทำรายงานการประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อมและก็สุขภาพ หรือว่า อี เอช ไอ เอ ค่ะ แล้วก็มาวิเคราะห์รูปแบบโมเดลการลงทุน นำเสนอครม.เพื่อขออนุมัติดำเนินโครงการในช่วงกลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ โดยตามแผนงานนะคะ ภายหลังที่ครม.อนุมัติโครงการ จะเสนอร่างพรบ เอส อี ซี ต่อสภาเพื่อพิจารณาประมาณไตรมาสที่สี่ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ และก็คาดว่าสภาจะพิจารณาร่างพรบ เอส อี ซี แล้วเสร็จจัดตั้งสำนักงาน เอส อี ซี ได้ภายในปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งสนข.เองนะคะ จะเตรียมเสนอขอจัดสรรงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ประมาณ สิบถึงยี่สิบ ล้านบาท เพื่อดำเนินการจัดทำร่างเอกสารสำหรับการคัดเลือกเอกชนหรือว่า อาร์ เอฟ พี ในการคัดเลือกเอกชนร่วมลงทุนตามพรบการร่วมลงทุนระหว่างรัฐและเอกชน ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสอง หรือว่า พี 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 นะคะ โดยจัดจ้างที่ปรึกษาทำร่างประกาศเชิญชวนร่างเอกสารสำหรับการคัดเลือกเอกชนก่อสร้างโครงการในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึงปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม ค่ะ สำหรับการศึกษาโครงการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้านการคมนาคมขนส่ง เพื่อพัฒนาระเบียงเศรษฐกิจภาคใต้เพื่อเชื่อมโยงการขนส่งระหว่างอ่าวไทยกับอันดามันนะคะ สนข.ได้ว่าจ้างที่ปรึกษาในวงเงิน หกสิบเจ็ดจุดแปดหนึ่ง ล้านบาท โดยมีระยะเวลาศึกษา สามสิบ เดือนค่ะจะศึกษาแล้วเสร็จประมาณไตรมาสที่สาม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ สำหรับโมเดลเบื้องต้นคาดว่าจะใช้เงินลงทุนในระยะเริ่มต้นประมาณ สี่แสนล้านบาท และเมื่อพัฒนาให้รองรับปริมาณสินค้าได้ ยี่สิบ ล้าน ที อี ยู เอส จะใช้เงินลงทุนประมาณ หนึ่งจุดศูนย์แปด ล้านล้านบาทค่ะ เป็นอีกความคืบหน้าของโครงการแลนด์บริดจ์จากอ่าวไทยไปฝั่งอันดามันนะคะ ที่หลายคนก็ติดตามโครงการนี้ก็ฟังไทม์ไลน์แล้วถ้าเป็นไปตามที่ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมกล่าวมา รับรองว่าประเทศไทยก็พัฒนาก้าวไกลไปอีกขั้นหนึ่งอย่างแน่นอนค่ะ แล้วคุณผู้ชมล่ะคะคิดเห็นเป็นอย่างไร ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Nimda Variety ด้วยนะคะ หรือถ้าท่านไม่อยากพลาดสาระใหม่ๆ คลิปดีๆจากช่องของเราก็สามารถกดติดตามและกดกระดิ่งไว้ได้เลย ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะคะ และถ้าหากมีข้อผิดพลาดประการใด แอดมินต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ